ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับก็คือหลายคนเข้ามาดูคลิปพี่นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าพี่รีวิวกิจกรรมใหม่อยู่แล้วนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับคลิปนี้จะมีการแจกเพชรไปฟรีๆนะครับถ้ามีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพักสิ่งสายฟรีแป๊บหนึ่งก่อนละกันนะครับหรือว่าสายฟรีรอก่อนนะครับสัปดาห์นี้พี่ขอรีวิวกิจกรรมที่จะเข้ามาใหม่เพราะว่ามันมีแต่กิจกรรมที่น่าสนใจนะครับและน่าเติมมากๆเลยนะครับเป็นกิจกรรมสายเติมที่จริงมันก็มีของฟรีแอบแฝงมาด้วยนั่นแหละนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นกิจกรรมสายเติมที่สัปดาห์ต่อไปที่เราจะได้เล่นนะครับก็เป็นกิจกรรมสายเติมแบบจุกๆไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเอาใจสายเติมกันบ้างนะครับเพราะว่าเอาใจสายฟรีมาเยอะแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกิจกรรมสายเติมสักนิดนึงก่อนละกันนะครับก่อนที่แบบว่า จะไปเข้ากิจกรรมสายฟรีนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็ไม่แพ้กิจกรรมสายฟรีเลยนะครับสำหรับกิจกรรมสายเติมนะครับเพราะว่าพี่อยากให้ทุกคนได้นะครับเพราะว่ากิจกรรมสายเติมมันน่าเล่นนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมสายเติมจะมีอะไรบ้างนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะก็คือ อันแรกเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นท่าทางตัวนี้นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาให้เราสุ่มนะครับเรียกได้ว่าเป็นวงล้อ9เพชรนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าเราสุ่มออกกล่องสุดท้ายก็ไซส์เพชรประมาณ 1,800 เพชรนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือ ท่าทางควงม้าตัวนี้นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นท่าทางแบบนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาแพ็คคู่กับท่าทางตัวนี้ในปัจจุบันที่อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็ จะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับหรือว่าจะเป็นท่าทางตัวใหม่ที่มาแทนตัวนี้นะครับเนาะส่วนกิจกรรมสายฟรีก็คือ จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับแค่เราเติมเราก็ได้เพชรฟรีหรือว่าได้เพชรโบนัสแบบฟรีๆไปเลยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับได้ top up นะครับเป็นกล่องสุ่มแล้วก็ได้บัตรนะครับเนาะหรือว่าโทเค็นตรงนี้ด้วยนะครับที่สามารถไปแลกของได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของวงล้อโชคชะตานะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้จะมีโอกาสอัปเดตเข้าไทยนะครับประมาณ 100% เลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะมาในสัปดาห์หน้านะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของตามนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของวงล้อนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่า เริ่มต้นที่ 9 เพชรเหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็มีชุดเชิ้ตต่างๆนานานะครับที่แบบว่าเยอะแยะมากมายนะครับมี skin รถตุ๊กๆนะครับที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเวอร์วังอลังการโคตรๆเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับมีชุดนินจามีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงล้อโชคชะตานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับจะอัปเดตเขาเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเหมือนกันนะครับเป็นกิจกรรมสายเติมนะครับแค่9เพชรเท่านั้นนะครับสำหรับเริ่มต้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ ต่อมาเป็นกิจกรรมพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาวันที่ 27 ของปีหน้านะครับเนาะหรือว่าเดือนหน้านี่นะครับทุกคนหรือว่าไทยเราอาจจะเป็นเดือนนี้ก็ได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่เซิร์ฟนอกเป็นเดือนหน้านะครับเนาะส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราน่าจะเป็นเดือนนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับในวันที่ 27 นะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับซูพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์นะครับก็เตรียมตัวนะครับอันนี้นะครับถ้าคนไหนเป็นแฟนคลับนะครับก็เรียกได้ว่าอย่าพลาดแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับทุกคนก็อย่าพลาดนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเพราะว่าเป็น collab กันเลยนะครับเนาะของพี่เอกนะครับทุกคนและพี่ขอ spoil ล่วงหน้าแล้วกันนะครับว่ามีของฟรีด้วยนะครับเนาะของฟรีก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอะไรทุกคนก็ เตรียมรับได้เลยนะครับสำหรับของฟรีนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าของฟรีก็มีกับเขาด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับพี่แอบ spoil มาหรือว่ามีแบบว่า หลุดมานะครับไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยจะเข้ามาหรือเปล่านะครับแต่พี่คิดว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยน่าจะไม่เข้านะครับทุกคนเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเป็นตู้สุ่มชุดหมวก F นะครับเนาะเพราะว่าอันนี้นะครับในไทยพูดแล้วนะครับว่าจะไม่มีการอัปเดตเข้ามาอีกนะครับเนาะเพราะว่าเคยเข้ามาครั้งหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าดราม่าฉ่ำเลยนะครับพี่คิดว่าน่าจะไม่มีการอัปเดตเข้ามาอีกนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเป็นชุดหมวก F ที่พี่คิดว่าหลายๆคนน่าจะ แบบว่า ยังไงดีนะครับก็คือมันมีคลิปหลุดมาประมาณนี้นะครับแต่พี่ก็ยังไม่เชื่อนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเพราะว่ากิจกรรมแบบนี้นะครับน่าจะไม่มีการอัปเดตกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าไทยก็ดราม่าหนักเหมือนกันมากๆเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมหมวก F นะครับทุกคนแต่เซิร์ฟนอกนะครับมีหลุดมาประมาณนี้นะครับไม่แน่เซิร์ฟนอกอาจจะมีการกลับมาก็ได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราน่าจะไม่มีแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมหรือว่าอยากได้ชุดหมวกเอฟนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าทุกคนนะครับก็คือจะไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน่าจะไม่มีนะครับเนาะส่วนจะมีก็แค่เซิร์ฟนอกนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ก็น่าเล่นมากๆเลยนะครับเนาะถ้ามาอีกทีนะครับนี่เดี๋ยวว่าดราม่าฉ่ำแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้เป็นกิจกรรมตู้สุ่มนะครับเนาะที่แบบว่ามีคลิปหลุดมานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีทุกซีซั่นอะไรประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับก็คืออยากให้มีแบบนี้แน่นอนนะครับหนึ่งในนั้นก็มีพี่ด้วยนะครับว่าอยากให้มีแบบนี้นะครับแต่คงเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าเอามาให้ดูนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากให้กลับมาประมาณนี้น่าจะไม่มีนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้เป็นกิจกรรมที่ น่าจะอยู่ใน X Mod หรือเปล่านะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่ายังดีนะครับที่เรายังได้เห็นนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมแบบนี้อยู่ใน X Mod นะครับทุกคนเพราะว่าเราสามารถสุ่มได้นะครับเนาะใน X Mod นะครับหรือว่าถ้าคนไหนอยากโหลดนะครับเดี๋ยวพี่สอนโหลดให้ได้นะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับทุกคนถ้าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมดีๆกิจกรรมแรงๆนะครับที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็คือ อันนี้น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมสายเติมนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบนะครับเนาะที่พี่รีวิวประมาณนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย